เราจะผ่านวิกฤตโลกไปด้วยกัน มนุษย์เราหลายคนบนโลกใบนี้กำลังผิดหวัง เสียใจ หาทางออกไม่เจอ พบเจอแต่ปัญหาต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นปัญหาทางด้านเศรษฐกิจ ทางด้านสังคม ทางด้านภัยธรรมชาติในทั่วโลก เราก็จะร่วมด้วยช่วยกันในการพัฒนาและแก้ไขปัญหาต่างๆ อย่างค่อยเป็นค่อยไป เรียนรู้เพื่อจะอยู่กับปัญหาต่างๆ ให้ได้อย่างเข้าอกเข้าใจ จงใช้สติและปัญญาให้มากๆ เราจะได้เข้าใจเข้าถึงปัญหาและทางออกของปัญญา เราทุกคนทั่วโลกคือครอบครัวเดียวกัน จงรักกันและสามัคคีกัน ขอให้ทุกๆคนจงมีแต่ความสุขความเจริญ เราหวังว่าบทความนี้จะเป็นแรงบันดาลใจ เป็นกำลังใจในการใช้ชีวิตประจำวันของเพื่อนมนุษย์ทั่วโลก จงมีความสุข กับปัญหาต่างๆ และเรียนรู้อยู่กับมันอย่างเข้าใจ เราทุกคนก็ทำได้